โรตารี่ สามสามหกศูนย์ ของเรา ทั้งหมดด้วยกันนะคะ ขอพวกเราปรบมือดังๆให้กับผู้นำภาคของเรานะคะ
โรตาเรียนสัมพันธ์จริงใจเราจะอยู่ ร่วมกัน
ครับเพลงที่เมื่อกี้ได้ยินเพราะๆท่านก็ใช้ เอ ไอ แต่งมาให้อย่างไพเราะนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับแอนด้วยนะครับ
มีใครอยู่ในเจ traditionally traditionalist ก็คือคนที่อาวุโส เราอยากบอกว่าเราอยากใช้คำว่าโบราณ เราบอกว่าอาวุโส
บำเพ็ญประโยชน์แล้วเราเชิญสื่อมาเนี่ย เราเชิญสื่อมาร่วมกิจกรรมจริง แต่ว่าเราไม่มีเอกสารให้เขา เขาก็จะไม่สามารถ แจ้งแจ้งข่าวสารอย่างถูกต้อง
That you have done, which is connected to your project.
Yeah, so uh, we started out with uh, rebuilding our website because uh, that's our home on the internet, right? That's our face. And this is what we can make the greatest impression on people. And after that, um, well, we of course uh, took uh, photos, a lot of photos. We always take a lot and post in our library.
ท่านยืนแบบเนี้ยแล้วท่านแบบเนี้ยเหมือนออกกำลังกายอ่ะอันนี้อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าท่านส่งพลังให้พวกเราอ่ะเราถึงคัดรูปนั้นเนี่ยออกมาถูกไหมคะ
มูลนิธินะครับบำเพ็ญประโยชน์ ใช้ควบสองไหมครับ ควบสองเลยเหรอ
ซึ่งขณะนี้